แหมช่วงนี้คุณจจีบอกว่าจะซื้อทองให้พ่อนะครับ
โอ้โหว่าจะซื้อเหมือนกันนะคะแต่ว่าคงซื้อไม่ไหวช่วงนี้ราคาทองคำพุ่งสูงมากเลยนะคะอยู่ที่บาทละ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะคุณก็เหมือนกันเห็นเมื่อก่อนใส่ทองอยู่นะเห็นตอนนี้หายไปไหนแล้วคะเนี่ย
ไม่มีผมไม่มีทองอยู่แล้วนะฮะแต่
ขายหมดแล้วเปล่า
<laughs> แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเองนะครับอยากจะซื้อทองคำเดี๋ยวผมจะมาเรื่องของอัปเดตราคาทองคำให้ฟังนะครับไปดูราคาทองคำที่ปรับกันขึ้นมานะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมถ้าเป็นทองรูปพรรณขายออกบาทละ
ค่ะ
สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทคุณสจีถ้าคุณสจีจะซื้อทองแท่งทองแท่งที่เขาขายออกนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่น ขออภัยครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทอีกห้าสิบบาทครบ สองหมื่น แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ทางคุณจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำบอกว่าเหตุผลในการปรับขึ้นราคาทองคำในประเทศบอกว่าเป็นเพราะว่าเงินบาทมันเริ่มอ่อนค่าลงเงินบาทอ่อนค่าประมาณสักหกสิบสตางค์ก็จะทำให้ราคาทองคำปรับประมาณสักสามร้อยบาทนะครับส่วนแนวโน้มราคาทองคำในประเทศก็เชื่อว่าจะยังคงผันผวนไปอีกสักระยะหนึ่ง
อืม ค่ะ
ทองคำแท่งมีโอกาสแตะระดับบาทละ สองหมื่น บาทแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้เคยคาดการณ์ว่าปีนี้ราคาทองคำแท่งเนี่ยจะไม่ถึง สองหมื่น บาทด้วยกัน
ไม่น่าเชื่อนะคะส่วนพฤติกรรมของประชาชนทั่วไปในการซื้อขายทองคำในตลาดเยาวราชช่วงนี้นะคะประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีการนำทองเนี่ยแหละค่ะออกมาขายมากกว่าที่จะซื้อนะคะโดยทองคำยังคงได้รับความสนใจจากนักเก็งกำไรทั้งรายเล็กแล้วก็รายใหญ่ค่ะโดยช่วงที่ผ่านมานั้นซื้อทองคำไว้เพียงแค่สองสัปดาห์ก็ขายได้กำไรแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ขายมาก่อนหน้านี้ก็อาจจะขาดทุนถ้าขายช่วงนี้สิได้กำไร
ครับ ไม่เป็นไรมันผันผวนนะครับทองมันขึ้นลงได้นะครับตามปัจจัยของตลาดนะครับ
ค่ะ